สวัสดีครับสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ทุกท่านผมโค้ชนที วันนี้ขอเชิญทุกท่านมาฟังเฮียศรีกรุงแจกเงินกันนะครับ ขอแนะนำให้สมาชิกทุกท่านฟังคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าเฮียเขาแจกเงินท่านบ้างตอนไหน ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นระบบความคิดผมเกิดขึ้นละ นะ Creative Mind คือระบบความคิดนะ ผมคิดดัดแปลงยังไงให้ประกันภัยเนี่ยมาให้ประชาชนเข้าใจง่ายและขายง่ายนะถ้าทุกคนอยากจะยึดอาชีพนี้เรามีรายได้ นะระบบความคิดคิดก่อนรวยก่อน นะเพราะฉะนั้นใครคิดได้แล้วไม่ปฏิบัติก็จนแหละ คิดก่อนทำก่อน รวยแน่ ผมสมมติว่าผมเป็นนายก ถ้าอยากจะอยู่อาชีพนี้หรืออยู่อาชีพไหนก็แล้วแต่นะครับนะ นายกตั้งเลยว่านะคุณเคยคิดหรือไม่ว่าอนาคตจากนี้อีก3 ปีข้างหน้า คุณอยากเห็นภาพพจน์ตัวเองเป็นอย่างไร นายกคิดว่า อีก3 ปีข้างหน้านะ เขาอยากจะมีบ้านสักหนึ่งหลัง เพราะฉะนั้นครอบครัวที่สมบูรณ์ประกอบด้วยบ้านหนึ่งหลัง เอาตั้งไว้1.2 ล้านแล้วกันเป็นบ้านถาวรเล็กๆรถ1 คัน 800,000 หรือรถปิกอัพคันนี้ก็ 7-8 แสนละนะ เงินสดสัก3 ล้าน มีอาชีพอะไรเนี่ยที่ใช้เวลา3 ปีแล้วนะเราหาได้5 ล้าน มีอาชีพนี้ครับนะ ถ้าเกิดคุณยึดอาชีพอื่น คุณมีเงินเดือนเดือนละนะคุณมีเงินเดือนนะเดือนละ 15,000 ยังเก่งคุณเก็บได้ไม่เกินเดือนละ 5,000 ผมก็ถือว่าคุณเก่งละ ถ้าเกิดคุณมีรายได้เดือนละ 15,000 หักค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารที่คุณกินอยู่เหลือสักหมื่นเหลือสัก 5,000 นั่นหมายว่าคุณมีเงินเก็บเดือนละ 5,000 ปีหนึ่งก็แค่ 60,000 ใช่ไหมล่ะ10 ปี 600,000 ไหนล่ะ5 ล้าน10 ปียังได้แค่ 600,000 น่ะเพราะฉะนั้นอยากจะได้5 ล้านคุณต้องเก็บเงินประเภทนี้ถึง83 ปี 4 เดือน ยาวไหมครับ ชาตินี้เก็บไม่ทันเก็บชาติหน้าได้นะครับ ไม่ใช่ เป้าหมายที่ผมอยากจะบอกคุณเนี่ย คือ3 ปีในวงเงิน3 ปี5 ล้านไม่ใช่83 ปี 4 เดือน ถ้าคุณเชื่อผมผมท้าให้คุณนะอยู่ในอาชีพนี้นะภายใน3 ปีคุณมีรายได้นะไม่ต่ำกว่า5 ล้านแน่ นะ ความฝันนะ ฝันอยากจะมีรถ นะฝันอยากจะมีบ้านฝันอยากมีเงินเป้าหมายคือ5 ล้านแต่ความจริงอ่ะ นะคุณมีเงินเก็บปีละแค่ 60,000 เหลือ 5,000 ไง10 ปี 600,000 คุณกล้าคิดเหรอ เด็กยังหัวเราะคุณเลย ผมเป็นคนตั้งสโลแกนนี้อยากรวยต้องขายประกันรถยนต์ ผมประสบความสำเร็จจากการขายประกันรถยนต์เมื่อปี 31 ผมทำธุรกิจนี้แค่25 เดือนนะผมมีรายได้เดือน 4-5 หมื่นนะแล้วผมก็เลยตั้งชื่อว่าอยากรวยต้องขายประกันรถยนต์ นะ ข้อมูลของเบี้ยประกันภัยเนี่ยนะ เมื่อปี 55 นะ ทั้งระบบเนี่ยมีอยู่ 179,000 ล้าน รถยนต์ 60% เกือบ 60 รถยนต์พอรถยนต์เนี่ย 58% เพราะตลาดในรถยนต์ยังกว้างมากอยู่เลย ขนส่งแค่ 3% อัคคี 5% เบเตอร์ 3-4% รถยนต์ยังเป็นตัวนำเลยรถยนต์เมื่อปี 55 เนี่ยมีเบี้ยตั้ง 103,000 กว่าล้าน แล้วแต่ปีแต่ปีเบี้ยเพิ่มมากขึ้นเพราะรถยนต์ขายได้ง่ายขึ้น มีการจัดงานมอเตอร์โชว์จริงมีรถออกมาใหม่ๆปีนึงปีนึงนะ 4-5 แสนคัน จัดงานแค่มอเตอร์โชว์แค่10 วันมีคนจองรถยนต์ 3-4 หมื่นคัน เพราะฉะนั้นรถยนต์เป็นสิ่งที่หาเบี้ยประกันได้ง่ายที่สุดเลย ข้อดีที่แตกต่างจากการทำตลาดรูปแบบเดิม ในอดีตเราคือขายนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะนะครับ เราขายเพื่อเรียนรู้ พอเราเป็นแล้วเราไม่ขายละ เพราะฉะนั้นผมก็จะเขียนไว้บอกว่าคุณจะมีรายได้จากการแนะนำสมาชิก พอคุณขายเป็นแล้วคุณอยากขายแล้วคุณแนะนำเข้ามาเป็นสมาชิกติดตัวคุณ แล้วสมาชิกไม่ใช่การขายนะ คุณสอนให้เขาขาย สอนให้เขาขายเพราะฉะนั้นเขาไปขายนะเพราะฉะนั้นคุณจะมีรายได้จากการแนะนำสมาชิกไม่ใช่การขายและการแนะนำจะไม่มีวันสิ้นสุด คุณสามารถแนะนำต่อได้นะคุณแนะนำในกอแนะนำในขอแนะนำในคอคุณแนะนำหนึ่งคนเนี่ยอาจจะต่อไปเป็นร้อยหรือพันคนก็ได้ เพราะหน้าที่คุณคือต้องแนะนำติดตัว
เรื่องจริงครับ ผมยืนยัน เพราะทุกวันนี้ผมก็ทำหน้าที่แนะนำและบริหารทีม ผมยืนยันครับว่าผมปฏิบัติตัวตามที่เฮียศรีกรุงแนะนำทุกประการ แล้วผมมีรายได้จริงๆครับ ยืนยันครับ
ให้มากที่สุด ประกันภัยเป็นสินค้าที่มีวันหมดอายุ สมาชิกซื้อแล้วต้องซื้อซ้ำเพราะฉะนั้น ประกันภัยรถยนต์เนี่ยไม่เกิน1 ปีหมดอายุละ ปีหน้าก็ต้องซื้อซ้ำ ถ้าคุณถูกกว่าและดีกว่าเขาจะหนีไปไหน สมมติว่าเขาซื้อประกันกับคนอื่น 20,000 มาเจอคุณนะคุณได้ส่วนลดไป 12% แล้วกัน เขาได้ส่วนลด 2,400 เขาจ่ายเหลือ 17,600 นั่นก็สิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ไปซื้อ 20,000 แน่เขาซื้อคุณ 17,600 แน่ เขาซื้อถูกกว่าเขาบอกต่อไหม แน่นอนเขาบอกต่อ แล้วปีหน้าหมดอายุเขาซื้อซ้ำไหมเขาซื้อซ้ำแน่เขาคงไม่กลับไปซื้อ 20,000 แน่ ปีหน้าอาจจะตัว 17,000 ก็ได้ถ้าเกิดขับรถดีประวัติดีก็จะลดลง นั้น ประกันภัยเป็นสินค้าที่มีวันอายุสมาชิกซื้อแล้วต้องซื้อซ้ำ ไม่ต้องแข่งขันในปีต่ออายุ เพราะสมาชิกได้รับการบริการที่ดี อย่างเช่นชนแล้วบริษัทออกมาบริการดี อู่ดีทุกอย่างดีหมด นะ แล้วก็รวมถึงส่วนลดมากพอ เขาเคยจ่ายคนอื่น 20,000 มาเจอคุณเหลือ 17,000 กว่า นะเพราะฉะนั้นเขาต้องต่ออายุตัวเองอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นในการต่ออายุไม่ต้องมีการแข่งขันเลยนะ ไม่ต้องแข่งขันในปีต่ออายุเพราะสมาชิกได้รับการบริการที่ดีรวมถึงส่วนลดมากพอที่จะซื้อสินค้าใช้เองอย่างต่อเนื่อง นะครับ สินค้าเรามีหลากหลายไม่ว่ารถยนต์แบตเตอรี่อัคคีมาดิเราทำได้หมดเลย งั้นเราไม่ใช่ขายเฉพาะรถยนต์อย่างเดียว นะแต่วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องประกันรถยนต์เป็นหลักนะครับ นะ โครงสร้างของระบบทำงานหรือระบบ MGM MGM ย่อจาก Member Get Member รู้แล้วบอกต่อ คุณรู้คุณบอกต่อ ทุกทีที่คุณบอกเนี่ยนะคุณจะได้ค่านายหน้าก็คือค่าแนะนำบวกค่าตำแหน่ง โครงสร้างของ MGM เนี่ยนะผมสร้างขึ้นมา6ขั้นบันได6ขั้นแต่นี้ก็ยังมีต่ออีก3ขั้นนะ เริ่มต้นสมัครครั้งแรก นะคุณเป็นสมาชิก นะเราไม่บังคับยอด นะ สมาชิกเนี่ยระดับ6เนี่ย ซื้อแล้วผมให้ส่วนลดไปซื้อนะครับ ยังไม่สามารถขายประกันภัยได้ ซื้อผมให้ส่วนลดไปนะครับนะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นสมาชิกผมระดับ6เนี่ยผมไม่บังคับยอดคุณ นะ ผมได้ส่วนลดมาตรฐาน ผมให้ส่วนลดคุณนะ 10% หรือ 12% แล้วแต่เอางี้ยกตัวอย่างสัก 12% แล้วกัน สมมติคุณเคยจ่ายเบี้ย 20,000 กับบริษัทอื่น คุณมาเจอผมคุณจ่ายเบี้ยเหลือ 17,600 นั่นคือผมให้ส่วนลดคุณ 12% ละ ในเมื่อคุณเคยจ่ายเบี้ย 20,000 คุณมาเป็นสมาชิกศรีกรุงนะคุณได้ลด 12% คุณพอใจคุณก็บอกต่อ ทุกครั้งที่คุณบอกกับใครก็แล้วแต่แล้วเรียกว่าคุณแนะนำสมาชิกติดตัวคุณเนี่ยร้อยค่าแนะนำคุณ 1% ต่อชีวิตของคนคนนั้นเลยครับ คุณแนะนำนายกร1คนนายกรจะซื้อหรือจะขายนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้ค่าแนะนำ 1% ต่อชีวิตเขาละ ระดับต่อไประดับ 5 การที่จะขึ้นระดับ 5 เนี่ยนะในปีใหม่เนี่ยผมขอบังคับว่าทุกคนต้องสอบบัตรนี้นะ พอสอบบัตรนี้นะแล้วปุ๊บเนี่ยนะ ทุกคนต้องมียอดขายตัวเอง 150,000 บาทภายใน3 เดือน 150,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น 150,000 บาท
ขอแก้ไขตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ระดับ 5 สอบบัตรนายหน้า ก็จะปรับเป็นระดับ 5 ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมียอดถึง 150,000 บาทนะครับ เพียงแค่ท่านสอบได้บัตรนายหน้า ท่านก็จะได้รับ การปรับเป็นระดับ 5 แต่ถ้าท่านอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้น เชื่อผมนะครับ ท่านเรียนรู้ให้ครบ ทุกๆหลักสูตรที่ผมส่งให้ทุกท่าน และท่านจะมีรายได้ยั่งยืนแน่นอนครับ เชิญรับฟังต่อนะครับ
เนี่ยขายไม่ยากหรอกรถแค่2คันนะประเภทหนึ่ง 2-3 คันก็ครบละภายใน3เดือนหรือ1เดือนก็ได้ถ้าคุณถึง 150,000 บาทผมจะปรับให้คุณเป็นแบบ5เลย แบบ5เนี่ยคุณจะได้ค่าตำแหน่ง 3% บวกค่าแนะนำอีก 1% นะสมมติว่าคุณขึ้นระดับ5คุณมีสมาชิกเป็นระดับ6 1คน สมาชิกระดับ6 1คนเนี่ยเป็นสมาชิกที่คุณแนะนำติดตัว คุณจะได้ค่าตำแหน่ง 3% บวกค่าแนะนำ 1% สมมติสมาชิกท่านนั้นซื้อเบี้ยจ่ายเบี้ยประกันภัยสัก 20,000 สมาชิกท่านนั้นได้ลด 12% แล้วลดไป 2,400 คุณยังได้ 3% ของเบี้ย 20,000 แล้วค่าแนะนำ 1% เป็นนะของเบี้ย 20,000 เพราะฉะนั้นสมาชิกระดับ6จ่ายเบี้ย 20,000 คุณได้ 3% ก็คือ 600 แล้วได้ค่าแนะนำอีก 1% เป็น 200 เพราะฉะนั้นคุณจะได้จากสมาชิกที่คุณแนะนำติดตัวเนี่ย นะรวมแล้วเป็น 800 ดีไหมครับ แค่คนเดียวนะและแค่เคสเดียวด้วยแต่ถ้าหลายเคสล่ะ พอคุณขึ้นระดับ5แล้วรวดเร็วละ คุณจะขายคนเดียวก็ได้ นะให้มีเบี้ย 300,000 ภายใน3เดือน หรือคุณไม่ขายแม้แต่บาทหนึ่ง ใต้ล่างที่คุณแนะนำมาขาย ให้มียอด 300,000 ก็จะดันคุณขึ้นเป็นระดับ4เลย พอคุณขึ้นระดับ4ปุ๊บเนี่ยนะแน่นอนตำแหน่งคุณสูงขึ้นเนี่ยคุณได้ค่าตำแหน่งนะเป็นผู้จัดการขยายงาน คุณได้ค่าตำแหน่ง 4% บวกค่าแนะนำอีก 1% ถ้าเกิดลูกทีมนะลูกทีมที่ติดตัวคุณขายยอด 20,000 ลูกทีมติดตัวคุณนะขายยอด 20,000 ถ้าลูกทีมคุณเป็นระดับ6คุณจะได้จากลูกทีมของคุณนะ 1,000 บาทถ้าเขาจ่ายเบี้ย 20,000 ได้จากอะไรได้จากค่าตำแหน่ง 4% คือ 800 ได้จากค่าแนะนำอีก 1% คือ 200 1,000 ละ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ลูกทีมคุณล่ะ อาจจะเป็นหลานทีมหรือเหลนทีมก็ได้ นะหลานหรือเหลนหรือหลงก็ได้คุณได้ค่าตำแหน่ง 4% มันค่าแนะนำคือต้องได้ติดตัวถ้าไม่ติดตัวก็ไม่ได้แต่ค่าตำแหน่งคุณได้ละนะคุณจะกินทั้งหลานทั้งเหลนทั้งหลนได้หมดเลย คุณจะขายคนเดียวให้ได้ 900,000 ภายใน3เดือน หรือคุณไม่ขายไม่ได้บาทหนึ่งใต้ล่างขายได้ 900,000 ก็จะดันคุณขึ้นเป็นระดับ3ระดับ3เนี่ยคุณได้ค่าตำแหน่ง 5% บวกค่าแนะนำ 1% นะเพราะฉะนั้น ภายใน3เดือนเนี่ยนะก็จะดันคุณขึ้นไปเลย ถ้าเกิดคุณมีระดับ6 1คน เขามียอดขายนะ 20,000 คุณกินค่าตำแหน่ง 5% คือ 1,000 บาท แต่ถ้าคนที่ระดับ6เนี่ยเป็นการแนะนำติดตัวคุณแนะนำติดตัวคุณเองคุณจะได้ค่าแนะนำ 1% ลดแล้วเป็น6นะ คุณจะขายคนเดียวก็ได้ให้ได้2.7 ล้าน หรือคุณไม่ขายไม่ได้บาทเดียวใต้ร่างดันให้คุณได้ขายได้2.7 ล้านก็จะดันคุณแบบ2หรือแบบ1ข้อดีของโครงสร้างนี้นะ ใครขึ้นตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ลง สมมติคุณอยู่ระดับ3บังคับว่าทั้งองค์กรของคุณต้องมีเบี้ยเดือนละ 300,000 ติดต่อกัน3เดือน เพราะถ้าเกิดเดือน 300,000 ติดต่อกันแล้ว3เดือนหรือเดือนเดียวได้ 900,000 ปั๊บก็ขึ้นเลย พอคุณขึ้นระดับ3ปั๊บเนี่ยนะเดือนถัดไป คุณอาจจะขายไม่ถึงเดือนละ 300,000 อาจจะขายได้เดือนละแสน ผมไม่ลดตำแหน่งคุณนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ไม่เหมือนธุรกิจอื่นธุรกิจ อื่นขึ้นแล้วลงได้อันนี้ขึ้นแล้วไม่ลง ผมให้คุณขึ้นแล้วขึ้นเลยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยผมเองมีนะระดับ1บวกบวกบวกและบวกบวกบวกไปถึง3บวกด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมีบางท่านทำได้ถึง2บวกละ1บวกก็คือเพิ่มอีก 0.25% นะเอาไว้ใครไม่เข้าใจ1บวก2บวกแล้วก็คุยกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมมี6บันได6ขั้น ท่านต้องศึกษาก่อนนะครับเพราะคลิปวิดีโอนี้จะบอกท่านเลยนะคุณสามารถจะโหลดข้อมูลจากตรงนี้ได้เลยนะครับต่อไป โครงสร้างของการจ่ายค่าแนะนำ ผมเชื่อได้ว่าถ้าคุณอยู่ในอาชีพนี้ไม่น่าเกินปีครึ่ง คุณจะขึ้นเป็นระดับหนึ่งเลยถ้าคุณตั้งใจทำจริง การจะขึ้นเป็นระดับหนึ่งเนี่ยคุณจะก็ต้องมีคนติดตัวน่าจะเป็นร้อยผมยกตัวอย่างต้อง6ท่านแล้วกันนะครับ คุณขึ้นระดับหนึ่งคุณจะมี2 3 4 5และ6จากโครงสร้างนี้มีคนอยู่9คน นะ9คนเป็นสมาชิกที่คุณแนะนำติดตัวคุณเลยแนะนำติดตัวเลย คุณจะได้ค่าแนะนำนะจากทุกๆคนที่ขายเนี่ย คนละ 1% เป็นค่าแนะนำ แต่ความจริงเนี่ย คุณไม่ใช่มีแค่9คนนะคุณจะมีคนติดตัวเป็นร้อยละผมยกตัวอย่างแค่9คนแล้วกันนะ เพราะ1นะคุณขึ้นระดับ1 2 3 4 5และ6ขายเมื่อไหร่คุณได้ค่าแนะนำ 1% ต่อชีวิตของคนกลุ่มนี้เลย ของคนกลุ่มนี้เลย คุณ2เป็นลูกทีมคุณติดตัวคุณ คุณ2ขายคุณได้ค่าแนะนำ 1% คุณ2มีลูกทีมล่ะ ลูกทีมของคุณ2ทั้งหมดนี่อาจจะเป็นหลานทีมเหลนทีมนะขึ้นอยู่กับคุณ2ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ต่างๆถ้าจะซื้อหรือจะขายต่างๆเนี่ยนะ เขาต้องจ่ายผลประโยชน์ให้คุณอีก 0.5% จากกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลย แต่คุณ2นะได้ค่าคุณต้องเขาจะได้ค่าแนะนำนะคุณจะได้ค่าแนะนำจากเขา 1% เพราะถ้าคุณ2ขายคนเดียวคุณได้จากคุณ2นะบวกด้วยค่าแนะนำกับค่าตำแหน่งคุณได้ 1.5 แล้วองค์กรคุณ2ทั้งหมดเนี่ย จะต้องจ่ายคุณ 0.5 คุณ3นะครับ คุณ3ทั้งองค์กรเลย จะต้องให้คุณ 1% เป็นค่าตำแหน่งหรือเราเรียกค่าทีมงาน คุณ4ทั้งองค์กรเลย ให้คุณ 2% คุณ5ทั้งองค์กรเลย ให้คุณ 3% คุณ6ให้คุณ 6% จากโครงสร้างรูปนี้เนี่ย สมาชิกแค่9คน มันแตกตัวออกมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนได้ไหม แต่ความจริงเนี่ยคุณแนะนำติดตัวไม่ใช่9คนนะคุณแนะนำติดตัวออกมาเป็นร้อยอย่างที่ผมพูดไงผมยกตัวอย่างแค่9คน นะ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะสร้างทีมงานออกมานะได้มากมายขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้ไม่มีคำว่าตัน มีแต่ขยายต่อไปเรื่อยๆครับ ต่อ การดึงสายงาน คุณขึ้นเป็นระดับ1คุณอาจจะมี2และ3ติดตัว อันนี้อาจจะละเอียดไปนิดนึง นะเอาเป็น4แล้วกัน คุณมีคุณ4ติดตัวคุณ คุณขึ้นระดับ1แต่คุณสร้าง4 1คน คุณกินตำแหน่งของ4เนี่ย 2% คุณจะต่างกับ4อยู่2ระดับนะ4ก็มีลูกทีม2คนเป็นทั้ง6 2คน4กินลูกทีมระดับ6นะ2คนกินคนละ 4% แต่ถ้าคุณเป็น1แล้วแนะนำ6โดยตรงคุณจะได้ 6% เลยครับแต่บังเอิญมี4มาขั้น4เป็นลูกทีมคุณไง เพราะฉะนั้นคุณก็จะกินหลานทีมนะ รวมทั้งคุณ4ด้วยนะ 2% 6ท่านนี้เก่ง นะสอบบัตรในหน้าได้แล้วก็ทำเบี้ยได้ 150,000 ก็ปรับเป็นแบบ5พอปรับเป็นแบบ5เนี่ยนะเดิมที4กินคุณ6ได้ 4% พอคุณ6คนทนนี้เก่ง มีเบี้ย 150,000 แล้วมีบัตรในหน้าด้วยก็ขึ้นเป็นแบบ5พอเป็นแบบ5ปุ๊บเนี่ยนะโครงสร้างเปลี่ยนละ ทั้งองค์กรของ5ที่โตขึ้นมาเนี่ย จ่ายค่าตำแหน่งให้คุณ4แค่ 1% นั่นเองเพราะเขาขึ้นมาอีกหนึ่งตำแหน่งแล้ว คุณ5ท่านนี้ก็เก่งนะ องค์กรใหญ่โตมากขึ้น ก็มี4ก็มีเบี้ย 300,000 ขึ้นไปก็ปรับเป็นแบบ4ทันทีที่ตำแหน่งเท่ากันนะทั้งองค์กรหลุดจาก4ท่านนี้เลย ยกเว้นนะ ว่าองค์กรนี้นะคุณ4ทั้งฝั่งซ้ายมือเนี่ย จะไม่ได้ค่าอะไรจาก4ฝั่งขวามือละเพราะเขาไล่ทางละ เพียงแต่ว่า4ที่ติดตัวยังได้ค่าแนะนำ 1% ต่อชีวิตเลยแล้วนอกนั้นไม่ได้เลยแล้วองค์กรนี้ไปไหนล่ะ องค์กรนี้นะทีมงานทีมนี้ต่างๆก็ขึ้นไปอยู่กับนะ คุณ1นะครับ อาจจะต้องคุณ3หรือ2แต่ในนี้ไม่มี3 2ก็เลยไปขึ้นกับคุณ1เลย เพราะฉะนั้น 2% นะที่คุณ1ได้จาก กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลย 2% 4ท่านนี้ เหลือ6คนเดียวละ แล้วก็อีกคนหนึ่งถูกแยกออกไปละ ถ้าเขาอยากจะดึงกลับมามันก็มีวิธีเดียวเขาต้องสร้างทีมงานให้มากกว่านี้ แล้วให้มีนะตำแหน่งสูงกว่านี้อย่างเช่นถ้าเขาสร้างทีมงานให้มากกว่านี้ แล้วมีค่าเบี้ย 900,000 นะ ก็สามารถที่จะเขาจะเลื่อนเป็นระดับ3เลย พอระดับ3ปุ๊บเนี่ยคนนี้เป็น4ตำแหน่งต่ำกว่าก็จะถูกดึงกลับมาทั้งองค์กรเลย นี่คือระบบที่เราสร้างมา แล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับ สินค้าดีราคาถูกแล้วบอกต่อ แนะนำต่อนะครับ เพราะฉะนั้นผมเปรียบนะฮะผมเปรียบมีอยู่6ระดับ ผมเปรียบเราระดับแต่ตอนนี้ผมมีระดับ1บวกนะ2บวก2บวก3บวกแล้วเอาแค่นี้ก่อนนะครับ คุณพื้นระดับ1คุณกินระดับ6นะ สมมติ 12% เนี่ยนะระดับ6ได้ นะระดับ6ได้จากตัวเองเพราะเรา6ซื้อสินค้าผมลดให้ คุณระดับ1นะเพราะฉะนั้นระดับ1เนี่ยนะจะกินผลต่างระดับ6เนี่ย 6% VP ระดับ1นะได้ค่าตำแหน่งระดับ6 6% ระดับ2ได้ 5.5 ระดับ3ได้5ระดับ4ได้4ระดับ5ได้3นี่คงสร้างตายตัวเลยครับ นะครับ ตายตัวเลยนะครับ ผมยกตัวอย่าง สมมติคุณชื่อกอในกอสมัครวันแรกเป็นแบบ6นะเป็นแบบ6นะ มีเบี้ย 6,000 บาท เบี้ย 6,000 บาทมาจากไหนก็คือเบี้ยประเภท3บวก เบี้ย 6,000 รวม600 600เป็น 6,600 นะ ในกอมีรถคันหนึ่งซื้อเบี้ย3บวก ผมก็ลดให้ในกอนะ 12% นะ ในกอ นะแนะนำลูกค้าแล้วส่งบัตรในหน้าได้นะก็แนะนำลูกค้ามานะ ในกอมีเบี้ยเกิน 150,000 ภายใน1 เดือนหรือ2 เดือนหรือ3 เดือนก็ได้ ผมก็ปรับจากในกอนะ จากระดับ5จากระดับ6เป็นระดับ5ในกอแนะนำ A และ B นะถือว่าติดตัวมา A และ B เป็นในกอแนะนำติดตัว แต่ความจริงเนี่ยในกอแนะนำคนรอบตัวได้เป็นร้อยเลยยกตัวอย่างสองคนก่อน ในกอแนะนำ A และ B A กับ B นะซื้อประกันกับผม นะผมจะให้ค่าแนะนำในกร 1% ถ้า A ซื้อหรือ B ซื้อ ส่วน A นะ จะได้ค่าแนะนำ1และ2 A ชักชวน1กับ2มาเป็นสมาชิกผม A ก็จะได้ค่าแนะนำ 1% นะ จาก1และ2ส่วนในก จะไม่ได้ค่าแนะนำจาก1และ2เพราะ1และ2ไม่ได้ในกไม่ได้ติดตัว ส่วน B แนะนำ3และ4 3และ4ขายประกันภัยได้นะหรือซื้อสินค้ากับผม3และ4ซื้อสินค้ากับผมเนี่ยนะ ใน B ก็จะได้ค่าแนะนำ 1% ส่วนในกถ้าเกิด1 2 3 4 A B ถ้าเกิดซื้อประกันผม นะผมให้ส่วนลดไปแล้วนะในก จะได้ค่าตำแหน่ง 3% ทั้งองค์กรเนี่ย ทั้งหมดนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปนี้ เพราะฉะนั้นในกกิน 3% ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย โครงสร้างนี้เนี่ยในกแค่แนะนำ A กับ B นะ แต่ความจริงเนี่ยในกสามารถแนะนำนะ A B C D ได้หมดเลยแนะนำติดตัวได้เป็นร้อยเป็นพันเลยแค่2คนมันแตกเองนะ แล้วถ้าเป็นร้อยเป็นพันล่ะเป็นนึกภาพเองเลย นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ แตกออกมาเป็นลักษณะนี้เนี่ยแค่100 200ก็แตกไปเยอะแยะละนะนี่แหละนะอยากรวยต้องขายประกันภัยรถยนต์ โครงสร้างตัวนี้เนี่ยนะ ผมจะบอกสินค้าดีราคาถูกแนะนำต่อเอา1บอก1ก็บอก วันแรกคุณเป็นคนซื้อ คุณคือคุณหนึ่ง คุณหนึ่งจ่ายเบี้ยผม 6,600 คือหมายว่าประเภท3บวกเรารวมพรบด้วย 6,600 หนึ่งคน ผมไม่สามารถที่จะนะ ให้ผลตอบแทนต่างได้เพราะว่าถือว่าคุณซื้อเอง ระบบเครือข่ายไม่เกิดละ คุณคิดว่าคุณเคยจ่ายเบี้ยนะครับ 6,600 นะคุณเคยจ่ายคนอื่นนะมากกว่า นะ เพราะฉะนั้นถ้าผมถูกกว่าคุณจ่ายผมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น 6,600 ที่คุณจ่ายเนี่ยนะผมถูกกว่าแน่ คุณก็แนะนำคุณ2นะคุณ2ก็จ่ายเหมือนกันจ่ายก็เหมือนกันเมื่อ 6,600 เหมือนกัน เพราะฉะนั้น1กับ2จ่ายเบี้ย2คนเป็น 13,200 นะ คุณอยู่ระดับในกออาจจะอยู่ระดับ5ต่างระดับ6เนี่ยสัก 3% นะเบี้ย 13,200 ก็เท่ากับได้ผลตอบแทนไป396 2คนนะบอกต่อเป็น4คน เป็น8คน นะเป็น16เป็น32นะถ้าเกิดโครงสร้างนี้มันต่อกันเป็น10ชั้นล่ะ ทุกคนมีหน้าที่บอก1 1บอก2 2บอก4นะถ้าเป็น10ชั้นเนี่ยจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมานะ 1,024 คน ถ้าเบี้ยคนละ660 บาทเนี่ยนะเท่ากับในหนึ่งในเดือนนั้นนะมีเบี้ย6ล้านกว่า ได้เดือนนึง200,000 กว่า แล้วสิ่งที่ผมพูดไว้เนี่ยนะ3 เดือนมี5 ล้านเนี่ย2 ปีก็นะไม่ใช่3 ปีมี5 ล้าน2 ปีก็มีเกือบ5 ล้านละนะเดือนนึง200,000 กว่า ปีนึงก็2 ล้านกว่าละ2 ปีก็4 ล้านกว่าเกือบ5 ล้านละ นั้นโครงสร้างมันง่ายเลยครับ แล้วก็มีคนทำได้หลายๆคนละ เป็นไงครับฟังมัน บรรยายแล้วเป็นไง เป็นประโยชน์ไหมครับ ที่คุณมาฟังผมบรรยายมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์คุณไหม ถ้าเป็น คุณแนะนำคนมาฟังผมดีแล้วคุณจะมีรายได้ที่ดีและประสบความสำเร็จ ผมบรรยายอยู่ในคลิปนี้คุณเปิดได้ตลอดเวลาเลยครับนะครับ นะ รวยแน่ถ้าเชื่อผม นะครับ เริ่มวันนี้เลยครับ ผมเป็นพี่เลี้ยงคุณ ครับนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เรายังมีนะบรรยายเรื่องพรบอีกทีหนึ่งนะ ใน อีกสักครู่หนึ่งนะครับขอพักตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมี บรรยายพรบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับครับ ขอบคุณครับ สวัสดีเพื่อน
ครับผมสำหรับท่านที่สนใจจะสมัครสมาชิกศรีกรุงเลือกอยู่ทีมงานโค้ชนที ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะครับ ผมจะจัดส่งคลิปอบรมออนไลน์ให้ท่าน ถึงบ้านทุกๆคนที่เลือกอยู่ทีมงานโค้ชนที สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับในการติดตามรับชมและรับฟังเฮียศรีกรุงแจกเงินให้ทุกท่านแล้วนะครับอยู่ที่ท่านจะเก็บหรือไม่เก็บ ท่านจะรับหรือไม่รับ ท่านเป็นคนตัดสินใจอนาคตของท่านเอง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ